สวัสดีค่ะ Tham arai ko aori Channel วันนี้นะคะ เราจะมาทำเมนูกับแกล้มนะคะ จะเป็นกับแกล้มก็ได้ ทานกับข้าวร้อนๆก็อร่อยค่ะ นั่นก็คือหมูมะนาวค่ะ สูตรของเราทำง่ายๆอีกเช่นเคยค่ะ วัตถุดิบหลักที่เราเตรียมในวันนี้นะคะ วันนี้เราใช้เป็นสันคอหมูนะคะ สไลด์นะคะ สไลด์ให้เป็นชิ้นบางๆเล็กๆนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นชิ้นหนาเนี่ยมันจะสุกยากแล้วก็ไม่อร่อยนะคะ มันจะทำให้หมูเราเนี่ยแข็งค่ะ นมสดรสจืดค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะใช้หมักหมูค่ะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนผสมของน้ำ น้ำยำของเรานะคะ ก็จะมีกระเทียม มะนาว พริกค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยค่ะ น้ำปลาค่ะ เริ่มจากเดี๋ยวเราจะหมักหมูกันก่อนนะคะ หมูเนี่ยเราหมักเพื่อให้มันนุ่มนะคะ นี่นะคะ ใส่นมสดลงไป ใส่นมจืดนะคะ ลงไป นิดเดียวนะคะ หลังจากนั้นหยำๆนะ โอเค แค่นี้แหละค่ะ หมักอย่างนี้ทิ้งไว้ ห้า ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำน้ำยำกันค่ะ ค่ะ ในส่วนของน้ำยำนะคะ เริ่มจากเดี๋ยวเราจะมาตำพริกกับกระเทียมก่อนค่ะ นี่นะคะ พริก หนึ่งก้ามมือ กระเทียมนะคะ หนึ่งหัวค่ะ ใส่ลงไป หลังจากนั้นเดี๋ยวเราตำเลยค่ะ ค่ะ เราก็ตำพริกของเรามานะนะคะ นี่นะคะ ละเอียดประมาณนี้พอนะ เห็นสีแล้วเนาะ น่าจะแซ่บน่าดูนะคะ เริ่มจากนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ตัว น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ น้ำปลาค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลา น้ำมะนาวค่ะ อ่ะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราค่อยๆบี้น้ำตาลมะนาวเนี่ยของเราให้มันเข้ากัน ชิมก่อน อืม โอเคค่ะ รสชาติเปรี้ยวเค็มแล้วก็หวานตามนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใส่พริกกระเทียมที่เราโขลกเอาไว้นะคะ ลงไป ค่ะ หลังจากที่เราหมักหมูไปแล้ว ห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาลวกหมูกันค่ะ การลวกหมูมะนาวนะคะ เราจะไม่ลวกนานนะคะ สักประมาณ สาม นาทีนะคะ พอนะ ไม่งั้นหมูมันจะแข็งเกินไปค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่หมูลงไป ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ลวกหมู นี่นะคะ สุกประมาณนี้นะคะ สุกไม่มาก สุกกำลังดีนะคะ ไม่แข็งเกินไปนะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เรานำหมูของเราเนี่ยผึ่งให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็มาวางใส่จานไว้นะคะ วันนี้เราจะกินแก้มกับก้านก้านคะน้านะคะ หลังจากนั้นเราก็จะราดน้ำจิ้มของเราลงไปเลยค่ะค่ะ แต่งหน้าด้วยกระเทียมนิดหนึ่งนะคะ เพื่อความสวยงามนะโอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับเมนูหมูมะนาวของเราในวันนี้นะคะ รสชาตินะคะ เปรี้ยวเค็มนะคะ แล้วก็หวานตามค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ไปทานอาหารกันก่อนค่ะ